ไปไหนคะ
เป็นน้อยแก้ว
ไปบ้านใครคะ
เป็นนก
ไปบ้านใครลูก
เป็นนก
บ้าน บ้านลุงอะไร
บ้าน
ลุงหลิว
รู้เหรือ
บ้านลุงหลิวทำไมรถเยอะจังเลย
ฮะเราเจอแล้ว
เอารถเจอแล้ว พี่บอยทำเสร็จยังนะพี่บอยน่ะ พี่บอยทำเสร็จยังนะหาง หางป๊าป๊าเสร็จยังนะ โอ้หางป๊าป๊าเสร็จแล้วนะพี่บอยทำสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่บอยต่อไฟให้
ลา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 
เดี๋ยวขับเข้าร่มก่อนนะคะ
ลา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 
ไม่มีช่างอยู่แล้วค่ะ ช่างไปพักเที่ยงแล้วค่ะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่